Dulux Weathershield PowerPlus Hydro Primer ผมพูดเป๊ะไหม
<laughs> ไปครับสคริปต์มานี่นะ
ไม่เป๊ะ ไม่เป๊ะได้ไง <laughs> ยืนอ่านอย่างเงี้ยปกติเนี่ยคุณถนัดทาสีรองพื้นมากใช่ไหมครับแต่ทำไมคุณชอบโดนด่าเวลาทำอย่างเงี้ย
ครับ ผมทาพื้นเต็มไปหมดเลย
อัน
ลูกค้ามาตบหัวพุ่งตรงนั้น
<laughs> สีรองพื้นคุณทาพื้นหมดเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องให้ลูกค้าเปลี่ยนชื่อเป็นสีรองผนัง
ครับ ลองผนัง
The Theroommaker นะครับวันนี้เสนอเกี่ยวกับบ้านที่หน้าตาดีนะครับคุณผู้ชมต้องเลือกที่ใช่และใช้ให้ถูกด้วยนะครับ
ครับ
พูดมาขนาดนี้แปลว่าเรามีผู้สนับสนุนใช่ไหมครับผม
เฮ้ยมาแล้วเหรอพี่
ใช่ครับผม เดี๋ยวกันนะไอ้ที่คุยกันไม่มีหอมนะ
เอาไม่มีหรอ
ไม่มีหอมนะซึ่งวันนี้คุณผู้ชมเราจะมาพูดเกี่ยวกับการทาสีภายนอกบ้านครับโอ้โหซึ่งตอนนี้บ้านเราพร้อมแล้วใช่ไหมในการทา
ครับ
โอ้ย
มันยังไม่พร้อมเลย
อะไรอ่ะ
ผนังนี่มันต้องให้รอครบ29วันก่อน
ผมเนี่ยเอาของใหม่มาให้คุณอันนี้คุณฉาบไปกี่วัน
ตั้งแต่ผมทา 2วันเอง
2วันแต่ทาได้
มันมีแบบนั้นด้วยเหรอเพราะผมไม่เคยเจอแบบนี้ไง
เหรอโอเคเดี๋ยววันนี้ผมเอามาให้คุณลองใช้ดูนะครับ
จริงๆอ่ะ
จริงๆไม่หลอกครับผมคลิปนี้นะครับก็เลยสนับสนุนโดยสีดูรักนะครับ
คุณไม่หลอกผมนะ
เรียกได้ว่าเป็นโอกาสดีเลยเราได้สีตัวใหม่ล่าสุดของดูรักมาเลยนะครับก็จะเป็นสีรองพื้นอเนกประสงค์นะครับ
ครับ
Dulux Weathershield PowerPlus Hydro Primer ผมพูดเป๊ะไหม
ไปครับสคริปต์มานี่นะ
ไม่เป๊ะ ไม่เป๊ะได้ไง <laughs> ยืนอ่านอย่างเงี้ย พอเราใช้สีรองพื้นเสร็จแน่นอนเราก็ต้องเลือกใช้สีเขาเรียกว่าสีอะไรทับหน้า
ใช่ครับ
ใช่ไหมสีจริงของบ้านนะครับให้มีประสิทธิภาพด้วยนะครับสีทาภายนอกนะครับตัวใหม่นะครับ
ใช่ ใช่
Dulux Weathershield Ultima Advance นะครับปกป้อง2เท่าพูดมาขนาดนี้คุณชอบไหม
ผมต้องลองใช้จริงก่อน
โอเคผนังที่เราเห็นอยู่เนี่ยช่างกล้องเนี่ยเพิ่งฉาบเสร็จไปประมาณ2วัน 2-3 วันเนาะ
ใช่ครับประมาณนั้น
ใช่ไหมแล้วปัญหาทำไมเราถึงทาสีเลยไม่ได้
เพราะมันจะมีความด่างของเกลือในปูนนะครับ
อ๋อเกลือมันจะมีแบบบางทีเป็นคราบด่างออกมาด้วย
ใช่ครับใช่จริงๆแล้วต้องรอประมาณ29หรือ30วันเดือนนึงอะประมาณนี้
หรือว่าบางทีมันจะมีอะไรความชื้นเพราะเวลาเราผสมปูนเราต้องทำอะไร
ใช่ครับ ผสมน้ำอะไรอย่างนี้มีความชื้นอยู่แล้ว
แล้วยิ่งเป็นอิฐมวลเบาแบบนี้นะครับก่อนเขาฉาบเขาจะต้องราดแบบพรมน้ำแบบชุ่มเลยนะคุณผู้ชมซึ่งจะเป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราจะทาสีภายนอกบ้านอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ อ่า ครับ
ช่างก็จะฉาบทิ้งไว้ก่อนประมาณเดือนหนึ่งนะครับแล้ว
ถึงจะลงสี
ก็ไปทำงานอย่างอื่น
ใช่ครับ
เราเลยกำลังจะมาพูดถึงตัวนวัตกรรมใหม่ของสีทารองพื้นอเนกประสงค์ของดูรักกันในตัวนี้นะครับตอนนี้ผนังเรา2วันเราก็จะทาได้เลย
ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมเห็นไหมครับหลังจากที่ผนังเนี่ยเราเพิ่งฉาบเสร็จนะครับและทิ้งไว้แห้ง2วันเนี่ยเราจะมาทดสอบกันนะครับว่าความชื้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัววัดความชื้นเมื่อกี้เห็นไปแล้วนะว่าความชื้นเนี่ยขึ้นมาที่40นะครับก็แปลว่าสีทารองพื้นตัวนี้นะครับก็สามารถทนความชื้นไม่เกิน 40% เนี่ยได้เลยนะครับก็ช่วยให้คุณผู้ชมนะครับสามารถทาสีรองพื้นได้เริ่มงานสีได้เร็วขึ้นนะครับก็หมดห่วงไปเลยนะครับกับเจ้าตัวนี้เอาเป็นแบบพิสูจน์ให้คุณดูเลยถ้ามีปัญหาแก้งานนะครับผมโอเคนะอย่าปาดเหงื่อสิครับใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับได้ผมเชื่อมือลูกค้าอยู่แล้ว
ครับผม ไม่อยู่ธรรมดาครับ
โอเคไปเรามาเริ่มทากันเลยดีกว่า
ครับผม
ปกติเนี่ยคุณถนัดทาสีรองพื้นมากใช่ไหมครับแต่ทำไมคุณชอบโดนด่าเวลาทำอย่างเงี้ย
ครับ ผมทาพื้นเต็มไปหมดเลย
อันนี้
ลูกค้ามาตบหัวพุ่งกันนั้น
<laughs> สีรองพื้นคุณทาพื้นหมดเลยอ่ะคุณทาผนัง
ทาพื้นหมดเลย ผมเป็นคนซื่อไง
งั้นเป็น ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องให้ลูกค้าเปลี่ยนชื่อเป็นสีรองผนัง
ครับ ลองผนัง
โอเค เป็นไงครับช่างได้ลองใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ผมว่าเนื้อสีเขาทากบได้มิดเดียอันนี้แค่เที่ยวแรกนะ
อ้าว คือยังไงคือปกติสมมติถ้าคุณเคยใช้สีรองพื้นมามันก็จะ
อ่า ครับ มันก็จะจางๆแล้วเนื้อสีจะออกอมเหลืองนิดนึงแต่อันนี้เขาจะออกขาวแล้วก็กบได้ดีอ่ะ
จางๆหน่อยใช่ไหม อ๋อ ก็คือในความหมายคืออย่างเงี้ยสมมติถ้าทาเสร็จนะครับสีทั่วไปที่ช่างกล้องเคยทามามันก็ยังเห็นเนื้อปูนอยู่
ใช่ยังเห็นเนื้อปูนแล้วยังเห็นรอยต่อได้ชัดเจนแต่อันนี้ก็จะ
แล้ว อ๋อบางทีคือผนังมันแบบมีปัญหานิดๆหน่อยอะไรเงี้ยมันจะกลบไม่ได้เนาะ
ใช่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 ครับสีดีอย่างเงี้ยผมว่าเก็บงานได้น้อยลง
อ๋อโอเค
จากรอยแตกร้าวนิดๆหน่อยๆเงี้ยมันก็กบได้เลย
ถ้ารอยแตกร้าวมันใหญ่ก็ควรจะซ่อมผนังอะไรก่อนเนาะ
ครับ ใช่ถ้าเกิดแบบเป็นรายงานเล็กๆอันเนี้ยกบได้เลย
ดีดี
ครับ
คุณทามาคุณได้กลิ่นอะไรไหม
ไม่มีกลิ่นเลย
ปกติสีรองพื้นมันจะมีสีอะไรบ้าง
ก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเป็นแบบเป็นสูตรน้ำมันมันอาจจะแบบมีกลิ่นฉุนหน่อยเนาะนอกจากช่างจะทำงานได้ไวขึ้นนะครับเตรียมผนัง2วันทาสีได้เลยเนี่ยคุณเข้าอยู่ในบ้านได้ไวขึ้นเนี่ยเพราะมันไม่ได้มีกลิ่นฉุนเนาะแนะนำให้ใช้นะครับสีรองพื้นอเนกประสงค์ที่เป็นสูตรน้ำแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
Dulux Weathershield PowerPlus Hydro Primer นะครับยิ่งเหมาะสำหรับปูนสดที่เพิ่งทำมาอย่างที่ได้บอก2วันคุณทาได้เลยนะครับความชื้นแบบอาจจะสูงมากคือ
ครับ
40% อย่างเงี้ยก็ยังทาได้อยู่หลังจากทาสีรองพื้นเสร็จรอบนึงเราก็จะมาทาสีจริงทับหน้าลงไปเพราะสีทาภายนอกมันไม่เหมือนสีทาภายในถูกไหม
ใช่ครับต้องทน UV ทนแดดทนฝน
โอ้โห
ครับผม
ผมเชื่อใจคุณได้จริงๆนะครับเรามาอยู่ในส่วนของผนังอีด้านนะครับที่อยู่หลังบ้านนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้สีทาภายนอกเหมือนกันซึ่งอันเนี้ยเรารองพื้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เรารองพื้นเราจะมาทาสีจริงกันเลยนะเราจะมาเลือกใช้นะครับ
<laughs> ธรรมดา
Dulux Weathershield Ultima Advanced อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่าสีทาภายนอกทั่วไปนะครับทั้งเทคโนโลยี Dual Shield นะครับช่วยปกป้องยาวนานกว่า2เท่านะครับเพิ่มความทนทานถึง15ปีมีเทคโนโลยี Color Lock นะครับที่ช่วยป้องกัน UV นะครับทำให้บ้านสวยยาวนานไม่ซีดจางและยังสามารถสะท้อนความร้อนนะครับให้บ้านเย็นได้ทันทีถึง5องศานะเรื่องสีทาภายนอกเจอเรื่องอะไรเชื้อราตะไคร่น้ำนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวนะครับบางทีในการเลือกสีทาภายนอกแล้วจะต้องเป็นเลือกสีเกรดพรีเมียมอ่ะเจ้าของบ้านอาจจะประหยัดงบดีกว่าไหม
ใช่ครับ ใช่ครับจริงๆแล้วอ่ะเรื่องประหยัดงบเนี่ยผมว่าอย่าดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเรามาเสียค่าแรงด้วยผมว่าไม่คุ้ม5 ปีทาทีหนึ่งแต่อันเนี้ย15 ปีทาทีหนึ่งผมว่าบวกลบกันแล้วอ่ะผมว่าอย่างนี้คุ้มกว่า
Theroommaker พยายามจะบอกคุณผู้ชมอยู่เสมอว่าบางทีไอ้ค่าวัสดุอย่างเช่นค่าสีเป็นถังเนี่ยมันไม่ได้แพงเท่าไหร่เราจะไปแพงค่า
ครับ ค่าแรงสู้ทาทัทีเดียวพอแล้วให้มันจบๆไปงานที่สูงเนี่ยต้องบวกตั้งร้านครับอีก
โอเคก็จะมี ถูก คุณเหมาเป็นยังไงนะ
เหมากับแบบโครงการใหญ่ๆแต่อย่างเงี้ยเราเหมาทั้งหลังเลยเกือบแสนอะประมาณเนี้ยครับทั้งของทั้งแรง
ค่าทาสีนะ
ใช่ครับทั้งของ
เพราะว่าทาภายนอกด้วยนะครับทั้งหลังนะโอเคเรามาทากันเลยดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ภายนอกด้วยครับใช่ครับ
ไม่เพียงแค่สีทาภายนอกเท่านั้น เรายังมีพื้นที่พิเศษพิเศษแบบนี้ด้วย
ครับผม
เช่นข้างหลังบ้าน
ไฟเบอร์ซีเมนต์เลย
ใช่ครับ
อันนี้เราก็ทาได้
ทาได้
ทาได้ทุกสภาพพื้นผิว
โอ้โหคุณนี่ไหล
ทางลุกลงลุกลังก็ทาได้หมด
พื้นที่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนกับโซนซักล้างที่อยู่หลังบ้านนะครับ อันนี้เราก็ต้องมีการรองพื้นด้วยตัวเดิมเลยนะครับสีรองพื้นอเนกประสงค์สูตรน้ำนะครับ Dulux Weathershield PowerPlus Hydro Primer ตัวนี้นะครับทาสีทับหน้าไป ซึ่งสีทับหน้าตัวนี้เดี๋ยวให้ดูสีเขาหน่อย ที่ไซส์นู้นจะออกเป็นอมเทาใช่ไหมที่นี่จะออกเป็นอมแบบสีเขียวนะครับหรือเป็น
เขียวเสวยด้วย
คุณเอาข้าวเหนียวด้วยไหม
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไม่กินไม่ได้ขอพริกเกลือดีกว่า
ซึ่งอันนี้นะครับเป็นสีที่ชื่อว่า Moss Agate นะครับก็สามารถใช้งานได้ทั้งนะครับไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับปูนใหม่ปูนเก่าปูนสดใช้ได้หมดเลยเรียกได้ว่าอเนกประสงค์จริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทากันเลย
ครับผม
เรียบร้อยครับผมบ้านที่เราเรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยไหม
คุณบอกเรียบร้อยคุณต้องใส่เสื้อไว้ในกางเกงด้วยจะได้เรียบร้อย
หมายถึงบ้านเราจะปิดคลิปนี้แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยมา insert ทีหลังแล้วกัน
โอเค
วันนี้เราอยู่กับดีไซเนอร์เราอยู่กับพี่หินนะครับก็ต้องถามหน่อยว่าทำไมวันนี้เราเลือกสีเทา West Coast Grey
ตอนเราทำดีไซน์เนี่ยเราก็คิดว่าแบบจะทำ transparent บ้าน
Transparent House เนี่ยมันก็คือว่าเราทำบ้านเนี่ยเป็น2 layer ที่เราทาสีทาภายนอกอะเป็น layer ด้านในนะครับ
เราก็เลยเลือกใช้วัสดุเป็นโครงเหล็กก่อนนี่โครงเหล็กขึ้นไปแล้วนะครับทีนี้พอเป็นโครงเหล็กเนี่ยมันน่าจะต้องมี detail ข้างในที่ทำให้มันดูสนุก โครงเหล็กเนี่ยเราเลือกเป็นสีขาวแล้วเพราะว่าสีดำเนี่ยถ้าดูสภาพแวดล้อมเนี่ยสีดำ
สภาพแวดล้อมให้ดูสภาพแวดล้อม
รู้สึกทึบอึดอัดเลือกเป็นสีขาวทีนี้เราก็ได้ตัววัสดุ2อย่างที่มาช่วยทำให้โครงเหล็กเนี่ยมันมีเรื่องราวตามช่องที่เราแบ่งไว้อันแรกก็คือเป็นพวกเหล็ก preforate ก็คือเหล็กรูแล้วก็อีกอันนึงก็คือเราอยากได้พวกระแนงมา
พวกระแนงไฟเบอร์ซีเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
เราไปเจอวัสดุที่มันเป็นสีเทาก็เลยคิดว่าถ้างั้นเนี่ยเราน่าจะเลือกทาสีอะไรที่มันรู้สึก harmony กลมกลืนไปกับตัว facade บ้าน
การทาสีรองพื้นนั้นก็สำคัญนะครับอย่างเช่นตัวนี้เดี๋ยวไปเลือกใช้ให้ถูกนะ Dulux Weathershield PowerPlus Hydro Primer ค่าความชื้นที่อยู่ที่ 40% หรือว่าผนังเนี่ยเพิ่งฉาบเสร็จ 2 วันอย่างเงี้ยมันก็ทาได้เลยช่วยช่างเนี่ยทำงานง่ายขึ้นมันก็ทำให้กระบวนการอื่นมันทำต่อได้ไวขึ้นนั่นแหละเราก็ใช้สีตัวนี้เลยเป็นกันสีทับหน้านะครับ Dulux Weathershield Ultima Advance นี่ตัวนี้นะครับสามารถไปเลือกใช้ให้บ้านเลยเนี่ยสวยทนทานยาวนานกว่า 15 ปีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับสี Dulux Weathershield Ultima Advance เนี่ยเราก็ไปใช้ในบ้านอีกหลังหนึ่งของเราซึ่งทำเสร็จไปแล้วก็ใช้ทั้งหลังเหมือนกัน
วิลล่าสแกนดี้
ใช่ครับผมซึ่งบ้านหลังนู้นมันจะมีการทาบนวัสดุอย่างไฟเบอร์ซีเมนต์ด้วย
ใช่
เราเลือกสี Moss Agate ไป
ว่าสีเขียวมันรู้สึก calm down รู้สึกปลอดภัยรู้สึกสบายอะไรเงี้ยเหมาะกับการ chill
ด้วยรัศมีของแสงที่มันตกมา
นางแบบที่คุณชอบมาก
พอรัศมีของแสงมันลงมา มันเลยทำให้อ๋อผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพี่เลือกโทนสีเขียวที่เป็นสีเข้มอะไรอย่างนี้มันดูเฮ้ยมันดูแบบ
ลงพวกนี้คือต้องมีการคำนวณเผื่อนิดนึงจุดที่มีแสงลงก็เลือกสีที่มันเข้มขึ้นมานิด
ก็เดี๋ยวเราขึ้นภาพ insert ให้ทั้งหมดนะครับจบแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเลือกสีทาบ้านครั้งต่อไปเลือกสีที่ใช่แล้วก็เลือกใช้ให้ถูกด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณดูลักมากๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.dulux.co.th นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับ Theroommaker ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่อีกทีเมื่อพร้อมตอนที่ facade บ้านเราเสร็จ
ใช่ครับไอเดียมาจอยกันมาร่วมกันเนาะ
แบ่งปันไอเดียแล้วยังแบ่งปันอย่างอื่นมาด้วย
ใช่ครับ
สี
ใช่แบ่งปันสีมาให้ช่างกล้องช่างกล้องกันทาแล้วก็ยิ้ม
แต่ว่าตอนคิดเงินนี่คิดราคาเต็ม
เอาเหรอครับ
ไม่หักค่า
อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้นะครับ